และนี่คือกล่องจุ่มขนมโบราณที่มีมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ แล้วเราก็ได้มากล่องละยี่สิบบาทมาดูกันว่าจะคุ้มไหม มาดูที่กล่องแรกคือมาจ้ากล่องแรกแต่โอ๊ย โอ้ อันนี้เคยเล่นอยู่ คือมันก็จะเป็นแบบผงๆ แล้วก็มีหลอดให้ แล้วเราก็ดูด รสชาติเหมือนเดิมเลย กล่องที่สองคือของเงินสักพันหนึ่งได้ไหมเอออืมอ๋อไอ้ที่มันเป็นขนมกระดาษอะที่มันแปะลิ้นแล้วมันก็จะเย็นๆอะแล้วดูกราฟิกดียังเก่าเลย นี่นะมันก็จะเลื่อนขึ้นมาอย่างนี้เว้ย วิกลิ่นมิ้นท์กลิ่นมิ้นท์เลย ไม่เห็นน้องนานมากก่อนนะ นี่นะ กระดาษมันก็จะเป็นแผ่นๆอย่างนี้ แล้วก็เอาแตะที่ลิ้น แล้วมันก็จะละลายไปเลยอะกล่องที่สามอืมหือโลคืออะไรอ๋อ มันเป็นไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าอะไรอะเก๊กเก๊ something อะ เรียกไม่ถูกว่ะ นี่เด้นี่เด้นี่เด้เออ นี่เด้อะ โคล่า เฉยๆมากล่องเล็กกันบ้างดีกว่า โอ้ อันนี้บวย บวยสมัยก่อนนะพวกเธอ ฮะ ผลไม้เทสตี้มะนาวแช่อิ่มตากแห้ง ฮะ มันเละๆอะ มันจะเป็นแผ่นแบบนี้เด้อกล่องที่ห้า อืมตาดา what is that โอ้ ตอนเด็กคือกินบ่อยมาก ข้างในมันก็จะเป็นช็อกโกแลตนะทุกคน นี่มันเป็นอย่างนี้ มันมีช้อนมาให้ด้วย แล้วข้างในอ่ะมันจะเป็นช็อกโกแลตอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ นี่เห็นไหม เราก็จะมาเทใส่ถ้วยแบบนี้นะทุกคน นี่ เออ เออ แล้วนี่ก็ช้อนนะ ดึงช้อนออกมา โซโอ้ แล้วก็กิน มัน feel like แบบโอวัลตินอะ แต่รู้สึกว่าโอวัลตินอร่อยกว่า ถ้าดูดช้อนนะ นี่เห็นไหมก็จะไปติดตามลองแบบนี้ กล่องที่เท่าไหร่แล้วนะ กล่องที่หกแล้วปะ โซดา ฮะ โอ้ ตอนเด็กซื้อกินบ่อยนะ เมื่อก่อนจะชอบแบบสี สีแบบสีขาว อืมรสชาติเหมือนเดิมเลย ก็จะเป็น feel แบบออกช็อกโกแลตปลอมๆอ่ะอีผายโรงงานก็จะฟ้องกูปะเนี่ยอันนี้เจ็ดกันจู อืมอันนี้คือเป็นไอ้นี่อะทุกคน มันเป็นโคน แล้วก็จะมีครีมให้เราบีบ แล้วก็ดูกราฟิกดิ คือกราฟิกยังสมัยก่อนอะนี่นะของด้านในก็จะมีน้องซอสแล้วก็โคนมาให้หนึ่งอันก็จริงๆเขาให้โคนมาเยอะอยู่เด้อ เออเออ แต่ว่าครีมให้มันน้อยเด้ อืมหุย จำได้แล้ว คือตอนเด็กอะชอบกินมาก มันเป็นแบบองุ่นแบบนัวๆอะ อือหือคือลืมรสชาติน้องไปแล้วนะเนี่ย คือรื้อฟื้นเวอร์คือแนะนำนะให้ไปเปลี่ยน packaging คือน่าจะขายดีขึ้น แล้วมันอร่อยจริงพวกเธอเนี่ย อร่อยจริง กล่องที่แปดแล้วปะคือจำไม่ได้แล้วว่าพวกเธอ อืม ฮะ ปอแปะปะหรือว่าลูกอม เป็นไรวะลืมไปแล้วอะเมื่อก่อนนะเคยกินแต่ตอนนี้ลืมไปแล้ว มันเป็นลูกอมแบบนี้พวกเธอนี่นะไม่ได้กินนานมากแล้วอะเป็นสิบสิบยี่สิบปีได้แล้วปะ คือรู้สึกว่ากินล่าสุดก็น่าจะแบบอนุบาลอะและตอนนี้ก็เหลือสองชิ้นสุดท้ายเย้ แกนไหนก่อนดีนะ เจบีมาคือแจฝั่งพักจินยองชเวยองแจแบมแบมคิมยุกยอมก็เซเว่นตาดาคือแมวกู introvert เวอร์เออโอ้โอโอ้นี่มันขนมจาจา ที่มันแบบว่ามีประกอบบ้านด้วยอะพวกเธอ เธอเคยเล่นไหม คือหน้าตามึงไม่รับแขกเลยอะจุ่ม ดูหน้าดูตามันสิ นี่นะข้างในน้องเขาก็จะเป็นแบบ to be like this เธอดูดิ คือรูปภาพก็คือเก่ามาก กราฟงกราฟิกเอยใดเอยคือกูต้องนั่งประกอบให้พวกเธอดูปะเนี่ยขี้เกียจอะพวกเราอะชอบกินขนมจาจามาก มันจะเป็นออกชีสชีสข้าวโพดข้าวโพดไง อือหือยังอร่อยเหมือนเดิมก้อนสุดท้ายเป็นแล้วลุ้นมากว่าจะเป็นอะไรอะไรแพ้อ๋อโอ้ อ้ามันเป็นเยลลี่ ไม่ใช่ มันเป็นน้ำผลไม้ที่เขาอัดให้เป็นขึ้นรูปทรงแบบเนี้ย อ่ะ เอาเป็นว่าพวกเธอคิดว่าคุ้มไหมที่เราซื้อมากล่องละยี่สิบบาทเนี่ย แต่คิดว่ามันก็ <laughs> not bad ปะ เอาเถอะ